สิ่งที่จะเล่าเนี่ย เป็นเรื่องของการเดินทางบนเครื่องบิน การขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะฮะใครทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้ว ถ้าเจอเด็กเนี่ย นะฮะเจอเด็กเด็กตัวเล็กๆเนี่ย แม่ง ในสายตาผมแม่งคือเด็กผีทุกตัว นั่งที่นั่งริมทางเดินผมขึ้นเครื่องบินปุ๊บ ผมก็เดินหาเลขที่นั่งของตัวเอง เดินไปไม่ไกลก็เจอนะนั่งริมทางเดินมี คนนั่งอยู่แล้วสองคนเป็น พ่อกับลูก แม่งเอ้ยวันนี้นอนไม่หลับแน่ๆเลยขึ้นเครื่องบินมานาน และก็จริงอย่างที่คาดนะครับ ตลอดทางนะฮะ ไม่ร้องไห้กระจองงอแงก็เล่นกับพ่อพ่อก็ไม่ตดไม่เกรงใจ ผู้โดยสารคนอื่นนะฮะแม่งก็เล่นกับลูกนะฮะหนักขนาดนั้นแม่งเอาผ้ามาคุมเอามาจี้เอวมานู่นมานี่ลูกแม่งก็หัวเราะคิกคักคิกคักนะเสร็จลูกแม่งหลับหลับเสร็จแม่งตื่นตื่นมาปุ๊บเด็กตื่นปุ๊บงอแงร้องไห้ร้องโหม พ่อแม่งก็ไม่ปอบผีอะไรเลยนั่งอยู่ข้างกูนี่แหละ จนกระทั่งนะครับ นะฮะเครื่องบินกำลังจะลง ลงปุ๊บกำลังจะถึงพื้นอยู่แล้วนะฮะ ทันใดเลยนะครับอยู่ดีๆกัปตันแม่งดึงเครื่องขึ้นดึงแบบกระชากเลยแม่งขึ้นปูดปึ้งขึ้นมา จังหวะเดียวกันเด็กแม่ง <laughs> ผมพูดในใจหัวเราะหาพ่อไง
ยืนเดี่ยว สแตนด์อัพคอเมดี้